กลับมาพบกันอีกครั้งในวันนี้ เรามีเรื่องเล่าหรือตำนานแบบไหนมานำเสนอ เชิญมารับชมกันได้เลยครับ เพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อให้ทีมงานมีกำลังใจทำคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ กูสุดมาก่อนกับคำสั่งสอนคนตื่นธรรมทั้งหลาย เคยสงสัยกันไหมว่าทำไม ถึงมีผู้คนตื่นธรรมมากมาย ที่ศรัทธาในคำสอนของผู้สอน ทั้งที่มีหลายคนออกมาติก็มาก ออกมาตำหนิก็เยอะแยะ อยากให้ท่านที่ศรัทธาในคำสอนของเขาก็ดี ท่านที่ไม่ศรัทธาในคำสอนของเขาก็ดี ลองเปิดใจรับฟังเนื้อหาในคลิปนี้ให้จบ แล้วมาถกในเนื้อหากันนะครับ เรื่องกูนี้สุดมาก่อน เป็นคำสั่งสอนที่ยกมากล่าวอ้างไว้ เพื่อให้คนที่มาฟังคำสอน รู้ว่าตัวเองคือผู้รู้จริง ในเรื่องที่ตำหนิสั่งสอนคนตื่นธรรมทั้งหลาย ตัวอย่างที่สามเช่นการสั่งสอนเรื่อง หลักธรรมชั้นสูงในการนำไปปฏิบัติตน การสั่งสอนเรื่องนี้ผู้สั่งสอน คงสุดมาก่อนจริงๆในความรู้ที่เขามี กูสุดมาก่อนเรื่องแรก การกระทำที่นำมาสั่งสอนผู้คน เป็นสิ่งที่คนไม่ค่อยสนใจในพุทธศาสนา มักชอบนำมากระทำอยู่เป็นประจำ มีพฤติกรรมและความคิดแบบนั้น การกราบไหว้บูชาอ้อนวอนร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นสิ่งที่คนโดยทั่วไป ที่มีการนับถือศาสนา ต่างกระทำต่อสิ่งที่ตัวเองเคารพศรัทธา ทำการกราบไหว้บูชากันทุกคน โดยการพูดสั่งสอนบ่อยครั้ง เรื่องการกราบไหว้บูชาอ้อนวอนร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้สั่งสอนจะกล่าวว่า ไม่มีผู้ใดดลบันดาลให้ได้ ตัวเองต้องทำเองสร้างเอง และจะพูดชี้นำความคิดผู้ฟังต่อในทันที อย่ามาโลกสวยอย่ามาหลอกตัวเอง ยอมรับความจริงกันบ้าง พูดเรื่องจริงทำเป็นรับไม่ได้ ผู้ที่ฟังคำสอนที่มีภูมิธรรมแล้วก็ดี ผู้ที่ฟังคำสอนที่ยังขาดภูมิธรรมแล้วก็ดี ทำให้คล้อยตามไปว่าเป็นเรื่องจริงตามที่พูด ต่อมาผู้สั่งสอนจะพูดอ้างอิงต่อว่า สิ่งที่ตนพูดไปเป็นสัจความจริง พร้อมกล่าวว่าเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า ใครที่เห็นต่างคือกำลังเถียงพระพุทธเจ้า ลองมาตั้งสติและสังเกตพฤติกรรมการกระทำดีๆ จะเห็นเป็นลำดับขั้นตอนดังนี้ 1. การใช้ประโยชน์จากเรื่องหลักธรรม เรื่องการกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยการเพิ่มเติมคำว่าอ้อนวอนร้องขอ เพื่อให้เกิดหัวข้อในการถกเถียง ของคนที่เข้ามารับฟังคำสอน ทำให้เกิดการสร้าง agreement เพื่อเพิ่มการมองเห็นให้กับช่องตัวเอง 2. สร้างความเชื่อมั่นให้ผู้ที่เข้ามารับฟัง ที่ยังขาดภูมิธรรมให้มีความมั่นใจ ด้วยการใช้พฤติกรรมของคนที่ทำเป็นประจำ ทำให้ผู้ที่เข้ามารับฟังมีความเห็นคล้อยตาม 3. สร้างศรัทธาด้วยการพูดส่งเสริมความคิด ด้วยการบอกว่าสิ่งที่ตนพูดไปเป็นสัจความจริง เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า ใครที่เห็นต่างคือกำลังเถียงพระพุทธเจ้า 4. กร่นด่าพวกที่เห็นต่างกับตน เพื่อให้เกิดการแบ่งพรรคแบ่งพวก ทำให้เกิดการคอมเมนต์เพิ่มขึ้น ส่งผลให้เกิด agreement มากขึ้นตามมา ระบบก็จะยิ่งแนะนำให้คนเห็นเพิ่มมากขึ้น เพราะคิดว่าเป็นเรื่องราวที่ผู้คนสนใจ เนื่องจากมีการมีส่วนร่วมของผู้คนโต้ตอบกันมาก ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้ว เรื่องกราบไหว้บูชาอ้อนวอนร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต้องแบ่งออกเป็นสองเรื่องคือ 1. เรื่องการกราบไหว้บูชา 2. เรื่องการอ้อนวอนร้องขอ ในการสอนธรรมเหมือนจะเป็นเรื่องเดียวกัน แต่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง 1. เรื่องการกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในพุทธศาสนามีการสอนเรื่องกราบไหว้บูชาอยู่ด้วย ที่เป็นหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นการสอนธรรมในเรื่องการอ่อนน้อม เคารพต่อผู้ใหญ่กว่า เคารพในคุณความดี เคารพในคุณธรรมของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เคารพในคุณธรรมของคนผู้นั้น พร้อมสอนถึงประโยชน์ของผู้กราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และโทษของผู้ที่ไม่กราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ 2. เรื่องการอ้อนวอนร้องขอ ที่เป็นหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า สามารถอธิบายแบบง่ายๆคือ กรรมนั้นเกิดจากการกระทำของตนเอง ถ้าตนเองไม่ได้กระทำไว้ก็ไม่ได้รับ แต่ถ้าตนเองได้กระทำไว้ก็ต้องได้รับ ไปอ้อนวอนร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือผู้ใด ก็ไม่สามารถดลบันดาลให้เกิดขึ้นได้ ถ้าเราไม่ได้มีการกระทำกรรมร่วมกันมา การนำเรื่องกราบไหว้บูชานำมาบวกกับเรื่องอ้อนวอนร้องขอ การสั่งสอนธรรมที่ไม่แยกเรื่องในลักษณะนี้ ผลที่ผู้ฟังได้รับจะไม่ค่อยถูกทางเท่าใดนัก เปรียบเหมือนการสอนเด็ก ที่ให้เคารพนอบน้อมต่อผู้ใหญ่ นับถือและศรัทธาในการทำบุญ โดยการทำทานให้อาหาร แต่ในขณะเดียวกันก็สอนเด็กว่า ไม่มีประโยชน์อะไรเลย เพราะกรรมนั้นเกิดจากการกระทำของตนเอง ถ้าตนเองไม่ได้กระทำไว้ก็ไม่ได้รับ การที่ไปเคารพนอบน้อมต่อผู้ใหญ่ นับถือและศรัทธาการทำความดี ในการทำทานให้อาหาร ไม่ทำให้เกิดประโยชน์สิ่งใดกับตนเอง ถ้าเด็กไม่ได้เป็นผู้กระทำเอง ถ้าเด็กเข้าใจในรูปแบบนี้ เด็กที่ยังคงนับถือและศรัทธา ในการทำทานให้อาหารของผู้ใหญ่ จะยังคงมีเหลืออยู่สักกี่คน การสั่งสอนเรื่องนี้ผู้สั่งสอน คงสุดมาก่อนจริงๆในความรู้ที่เขามี จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ในคลิปต่อไป ทางเราจะนำเสนอเรื่องอะไรอย่าลืมกลับมารับชมกันใหม่นะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งให้แจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปมาใหม่จากทางเรานะครับ